สวัสดีครับผมทุกคน โอ้ย วันนี้ตื่นสายนิดหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง สุดยอดปะ ข้าวยังไม่ได้กิน ตอนนี้กำลังจะตากผ้านะครับ เป็นวันหยุดที่สบายสบายชิวๆ เมื่อวานคลิปก็ไม่ได้ลง ว่าไม่ได้ตัด กำลังจะลงเช้านี้ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสองคลิปที่ต้องลงนะครับ ไปตากผ้า ตอนนี้เดี๋ยวก็จะกินมาม่า แดดข้างนอกสุดที่จะร้อน ร้อนแบบสุดๆ โอ้ ไป ตากผ้าก่อน โอ้ฮ้อนขนาด แต่ก็เซตไปที่เรียบร้อยละ ต่อไปให้ต้มมาม่าดีกว่า มาครับทุกคน ได้เวลาใส่ข้าวแล้ว หิวขนาดประเดี๋ยวเนี้ย เมนูในวันนี้ของเราคือ มาม่าเผ็ด ชิคเก้นแฟรงค์ ไส้กรอกไก่ อืมรสเส้น จุกๆ หิวเกิน ดู อร่อย perfect ทำมีเกี๊ยวกุ้งเลยนะครับทุกคน
เอาน้ำหกทำไมโอ้ยทำไมไม่ย้ายมาฝั่ง ใครแม่กินโตเกียวก่อนนะลุงแย่งของแม่
เกี๊ยวกุ้งบวก มาม่า จัดไป วันนี้ <coughs> มาฮู้ว่า จะได้แยะอย่างพอง แต่ว่า ตอนเย็นมีนัด ไปดำหัวคนใหญ่ที่บ้าน นะครับ เป็นการดำหัวตีใหญ่ อี ใหญ่ขนาด มาดูกันว่าจะใหญ่หมกใด และคนจะนักหมกใด เพราะเดี๋ยวเนี้ย
มันมีในประวัติศาสตร์การตีมันมาทุกห้อง
เงียบกิ๊บเดี๋ยวเนี้ย อืม ป้ากัน มันมีคอนเทนต์ ฝาก สวัสดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคน ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง วันนี้เป็นวันพักผ่อนจริงๆ พักผ่อนแบบของจริง เพราะว่านอนทั้งวัน ขยับร่างกายน้อยมาก เนี่ย ประเดี๋ยวเนี้ย กำลังออกบ้าน หาอะไรกินดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงานนะครับ เอามาเซาะหยังกินด้วย อยู่แบบเวอร์เวอร์ อย่างเงี้ย เล่นไม่เป็น จำไม่ได้สักคอร์ดแล้ว นี่ พิซซ่า ของใครมั่ว วางอยู่นี่ งั้นอยู่ที่บ้าน มันก็น่าจะเป็นของเฮาแหละ ปูอัด โอ้ อีกอ่ะ ดูดีอ่ะ แต่ว่าเป็นการไปดำหัว คนเฒ่าตัง ฝ่ายของคุณคำนะครับ วันนี้จะเป็นการดำ ดำหัวของคน ดำหัวคนเฒ่าฝั่งผมกะไม่รู้ว่า แบบบรรยากาศจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้พอ เพราะว่าถ้าทั้งไปอู้ในห้างตัวเนี้ย บ่ใช่ว่าบักกล้านะ เสียงดัง เนี่ยเดี๋ยวนี้ยังได้ยินเลย ก็เขาเล่นใหญ่ครับ มีเต้นเลยด้วย พอไก่ๆนะ มีเต้นเลยสุดยอดเหรอ
เจนจ้ะ
ไม่ยาก จับ เออปีเก่าตัวลงโลดโทษได้แล้วปีใหม่เทวันธัญวันกันมันมาหยอกจอกถึง บ้านที่มาตามหัว ตามวันนี้ก็นำมาดอกไม้เทียน ก็ไม่นำมาเทียนปล่อย มาสักการะบูชาตามหัวตามเก้าตามในวันนี้ก็ขอเป็นของบุญของนี้ ความสุขความเจริญแต่ละมีแต่ละเพียรแต่ละวันแต่ละยาม เพราะฉะนั้นจะดีจะปีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโกวินาศตุมาเตภวะอาภิวาทานาสีลิสานิจังพุทธาจตานิโยจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังปะกะพนังปะละมังสุขังโยขอให้มีใจชื่นอยู่ดีชื่นขอมีใจบานอยู่ขอมีเขียวหลาวหวานใจผู้ทุกคนลูกหลานเต้าขออยู่ดีมีสุขไม่ได้เป็นยังไม่มีใครหนาวอยู่ขอมีใจไปขอมีโชคขอมีโชคดีโชคเรียนทุกวันทุกยามกันทุกผู้ทุกคนเด้อ จ้า
ใจสั่นเลย เออลูกหลานมาทำหัวยาก มีโชคมีลาภ สัพพิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรา ยาจายิโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
โอ้ เป็นยังไปแล้ว ชื่อค่าย
กินว่ะไม่นก
ชื่อค่ายมัมมัมมัม
อุ้ยขันอุ้ยคำมีลูกคนแรกก็เป็นพ่ออินนะครับพ่ออินพ่ออยู่สันโก้ เชียงรายนะครับบ้านสันโก้เชียงราย คนที่สองก็กลายเป็นแม่ออนนะครับคนที่สามเป็นพ่อมา คนที่สี่ก็พ่อยงพ่อยืน อ่าคนที่ห้าเป็นกู้แฟนนะมั้งแล้วก็พ่อยงพ่อยืนและอันดับสุดท้ายคือพ่อสิงห์เนาะครับเนี่ยเป็นลูกล่าไปสวรรค์โซสวรรค์หมดแล้วเหลือก็ไปของอันอุ้ยขันอุ้ยคำคนเดียวในหนเนาะเป็นไปเหลือนี่คนเดียวเป็นไปอายุแปดสิบปลายแล้ว อันนี้เป็นสะใภ้เพิ่นนะครับไปของ ของแรกก็เป็นแม่ผมเนี่ย ครับก็ วันนี้ขอให้ลูกหลานให้เข้าใจด้วยนะครับในกลุ่มนี้ มาแล้ว อ่ามาอย่างไร
ต่อไปเขาเอาสามคนก็ได้เพราะพี่น้องเขานั่งเขา ผู้ผู้คนเนี่ยมาได้เนาะขอเชิญป่านุกนะครับเชิญมาอู้เลยนะครับ คือวันนี้เขามานะครับ เพราะว่าเขามาคารวะนะครับ
ผมนุกเนาะมาจากครอบครัวแม่ว่าสุประสิทธิ์นะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ สองปีแล้วไม่ได้ปั๊บพี่น้องครับไม่ได้ปั๊บครอบครัวไม่ได้ปั๊บพ่อมาหาหน้าพ่อมันก็ น้อยนะครับบางทีด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมามันแบบปกติ วันนี้
ตบมือกันตบมือเออนะครับเออถึง ถือได้ว่า ประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างมากเลยนะครับ นะครับ เนาะเพราะว่าเขาก็ต้องยอมรับในเรื่องความสามารถ การทำงานนะครับ นะครับ ขอเชิญนะครับคุณหมอกันนะครับเออหมอกันอยู่ทางไหนนะครับ เออนะครับมาหมอกัน ผ่านผ่านไป นะครับภายในหนึ่งปีก็ดีหรือว่าอดีตที่ ว่ากันนี้อาจจะอูล่ำกำเกินที่ว่าด่ากันที่มันก็ม่วนเหมือนกันนะครับ ลูกหลานทุกคนก็ขอ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันขออภัย อัน
เออวันนี้ เป็น วันพญาวันเป็น ปีใหม่เมือง มาครบรอบปีหนึ่ง ลูกหลานทั้งหลายก็มาละเสียยังหีดบดีดยังยังประเพณีอันดีงามของชาวเหนือ ปีหนึ่งลูกหลานแม่ป้าน้าอาทุกคนอยู่ร่วมกัน บางครั้ง อาจจะกระทบกระทั่งกันด้วยวาจากายใจ บอกว่าต่อหน้าหรือลับหลัง แม้ว่าลูกหลานจะมีปฏิกิริยาอย่างอัน แล้ว แม่ป้าน้าอาทั้งหลายก็ตอบโต้ไปอย่างหนึ่ง ทุกอย่างมาถึงวันนี้ณวันนี้ แม่ป้าน้าอาทุกคนอโหสิกรรมให้ลูกหลานของทุกคน บ่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกันจะไปมีอคติต่อกัน คืออยู่กันด้วยความสบายใจบริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกัน ห้ามนอกลู่นอกรอย คน คนที่ เขาอยู่ด้วยกันต้องฮักกันมีอย่างปรึกษาหารือกัน คนเขาอยู่ด้วยกันมาปรึกษาหารือมีปัญหาอย่างมาหามาหาทางออกด้วยกัน มันปัญหามันก็ออกมาได้มันจะขำอยู่นั่นแหละ เออ
แก้ลมง่ะแก้ลมง่ะ
เมาห้องมันก็มีห้อง
เออจื้อไปเลยนะขนาดนี้นะ
สุดท้ายนี่
เออจื้อไปเลยขนาดนี้
สุดท้ายนี่ แม่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนก็จะอวยพรให้ลูกหลาน ว่าปีใหม่เมืองปีนี้ขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญทำหน้าที่การงานอย่างขอให้ประสบผลสำเร็จ สำเร็จสูงสุด ดังกับ คาถาบาลีพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ว่าสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมโนเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทานสีลิสะนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุปันโนสุขังพลังโชคดีเหมือนกันทุกผู้ทุกคนเน้อลูกหลาน
จ้า
วันผู้กระทุกหวยรวยแชร์เด้อ
จ้า
<laughs>
Happy birthday Happy birthday
ไปเขียนส ไปเขียนสคริปต์กันนี่
Happy birthday to you Happy birthday to you นะครับก็วันนี้นะครับ
Happy birthday
มี ผู้เฒ่าสองจ้านเนาะครับก็เออสองจ้านนะครับคืออัน คนเฒ่าคนแก่ก็เอา เรื่องเขาวิ่งทุกคนใส่หัวแล้ววันเกิดของ แม่บอลนะครับ Birthday to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Birthday Happy birthday Happy birthday to you. ทุกคนตบมือเลยครับว่า ใช่ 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 โอ้นะลูกหลานแม่ออนทุกคนนะครับผม
ตะกี้ก็เป็นบรรยากาศของการดำหัวนะครับ ตี ตีเนี้ย ที่ว่ากันไว้แต่เจ้า โอเคครับ วันนี้ก็อย่ามีกันตะเอียะ กลับบ้านไปก็ อาบน้ำนอนละปะกันไหมวันพุธ บ๊ายบาย มืดละ